ค่ะ เรามาต่อกันในตอนที่ สอง ของกระบวนการหมัก แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากกระบวนการหมักนะคะ <coughs> ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มแรกคือ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวเซลล์ อันดับแรกเลยที่เรารู้จักกันดีก็คือ Single Cell Protein นะคะ หรือ เอส ซี พี นั่นเอง โดยที่ Single Cell Protein เนี่ยจัดเป็นผลิตภัณฑ์จากจุลินทรีย์ที่สามารถใช้เป็นอาหารได้โดยตรง โดยเราสามารถกินเซลล์จุลินทรีย์ได้โดยตรงนะคะ โดยการกินเซลล์จุลินทรีย์เนี่ยจัดว่าเป็นอาหารเสริมหรือเป็นการทดแทนโปรตีนของจากคนหรือสัตว์ได้นะคะ การผลิต Single Cell Protein เนี่ยมีข้อดีก็คือ หนึ่ง ก็คือเพาะเลี้ยงได้ง่าย แล้วก็มีคุณค่าทางอาหารสูงนะคะ เช่น มีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วน มีนิวคลีโอไทด์ พิวรีน ไพริมิดีน เอ่อ นิวคลีโอไทด์ พิวรีน ไพริมิดีนเนี่ยเป็นสารตั้งต้นของเอ่อสารให้รสชาตินะคะ หรือพวกเอ่อผงชูรสนั่นเอง รวมถึง อ่า พวกวิตามิน บี รวม คาร์โบไฮเดรต แล้วก็ไขมันด้วย ปกติเนี่ยการผลิต Single Cell Protein เนี่ยนอกจากจะเพาะเลี้ยงได้ง่ายมีคุณค่าทางอาหารสูงแล้วเนี่ย การผลิตนะคะสามารถใช้ของเสียจากอุตสาหกรรม โรงงานอุตสาหกรรมอื่นๆเนี่ยเป็นแหล่งอาหารสำหรับผลิต Single Cell Protein ของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้อาหารเลี้ยงเชื้อที่มีต้นทุนราคาถูกเพื่อไปผลิตได้ตัวเซลล์ออกมา ซึ่งตัวเซลล์ของเราเนี่ยจัดไปเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูงในเชิงของเอ่อมีสารอาหารสูงและสามารถใช้เป็นสารเติมในเอ่ออุตสาหกรรมอาหารอื่นๆ รวมถึงเป็นพวกวิตามินต่างๆได้ด้วยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยข้อดีของมันที่มันใช้เอ่อของเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยมาเป็นแหล่งอาหารได้เนี่ยมันสามารถช่วยลดปัญหาการกำจัดของเสียจากอุตสาหกรรมอื่นๆได้นะคะ น้ำเสียที่ใช้เนี่ยเอ่อหรือว่าสารอาหารหรือของเสียจากโรงงานอื่นๆที่ใช้เนี่ยนิยมใช้กันก็คือมีน้ำเสียจากโรงงานกระดาษ พวกกากน้ำตาลจากโรงงานน้ำตาล หรือพวกเวย์จากพวกโรงงานนมนะคะ เรามาดูจุลินทรีย์ที่นิยมนำมาผลิตเป็น Single Cell Protein นะคะ หรือโปรตีนเซลล์เดียวของเราเนี่ยมีมีจุลินทรีย์หลายกลุ่มนะคะ ทั้งเชื้อรา เชื้อยีสต์ สาหร่าย แล้วก็แบคทีเรียด้วยนะคะ โดยอันนี้เป็นสายพันธุ์ของจุลินทรีย์ที่นิยมมาผลิตเป็น Single Cell Protein ซึ่งส่วนใหญ่นะคะ ไม่ใช่ส่วนใหญ่ทั้งหมดเนี่ยจัดเป็นจุลินทรีย์ที่ไม่ก่อโรคนะคะ เขาถึงยอมรับว่าสามารถนำไปกินได้โดยตรงนะคะ อย่างเช่น fungi เชื้อราเนี่ยก็พวก Aspergillus fumigatus Aspergillus niger พวก Rhizopus นะคะ อย่างยีสต์ก็จะมีพวก Saccharomyces Candida ทั้ง Tropicalis ทั้ง Utilis เลย สองตัวนี้จะจัดเป็นเอ่อเชื้อยีสต์ที่มีไขมันสูง อ่ะอย่างพวกสาหร่ายที่เรารู้จักกันอยู่แล้วก็เช่นสไปรูลิน่านะคะ พวกคลอเรลล่าก็กินได้ คอนดัสก็กินได้นะคะ แบคทีเรียบางสายพันธุ์ก็สามารถนำมากินได้ด้วยนะคะ อ่ะวิธีการผลิต Single Cell Protein หลักๆ หลักการง่ายๆ คือเราใส่ substrate ลงไป substrate ของเราก็คืออาหารเลี้ยงเชื้อนั่นเอง อาหารเลี้ยงเชื้อที่เราใช้เนี่ยส่วนใหญ่เราจะนิยมนำของเหลือทิ้งจากอุตสาหกรรมอื่นเนี่ยมาใช้ เพราะว่าต้นทุนเนี่ยมีราคาถูกนะคะ เสร็จแล้วก็มาหมักเพื่อให้จุลินทรีย์ของเราเนี่ยเจริญเติบโตเยอะๆ อาจจะมีการเติมสารอาหารต่างๆลงไปนะคะในถังหมักเพื่อ ทำให้จุลินทรีย์ของเราเนี่ยโตได้ดีแล้วก็มีจำนวนเยอะ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะถึงขั้นตอนหลังจากการหมักนะคะ ก็คือการกรองแล้วก็การทำให้บริสุทธิ์แล้วก็นำไปได้ ได้เสร็จก็ไปแพ็คเป็น Single Cell Protein อาจจะแปรแปรรูปเป็นอย่างอื่นยกตัวอย่างเช่นสาหร่ายต่างๆ อาจจะเอาไปทอดนะคะ แล้วก็ปรุงรสเพื่อให้อร่อยขึ้น แต่หลักการหลักๆก็คือเหมือนกันนะคะ หา substrate ใส่ลงไปในถังหมักผลิตให้ได้ตัวเซลล์เยอะๆ แล้วก็เก็บเกี่ยวเซลล์ออกมานั่นเอง ข้อดีของ เอส ซี พี นะคะ Single Cell Protein ของเราก็คือ หนึ่ง การผลิตโปรตีนด้วยวิธีนี้ เนื่องจากจุลินทรีย์เราเนี่ยเป็นเซลล์ที่แบบว่าเจริญเติบโตได้เร็วมีเอ่อ doubling time ค่อนข้างสั้นนะคะทำให้จุลินทรีย์เราเนี่ยเจริญเติบโตเร็วมาก แล้วก็ให้ผลผลิตจำนวนมากได้ อีกข้อดีข้อหนึ่งก็คือปริมาณโปรตีนในเซลล์จุลินทรีย์เนี่ยสูงมาก ในยีสต์เนี่ยมีสูงถึง สี่สิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของยีสต์นะคะ ประกอบด้วยกรดอะมิโนจำเป็น แล้วก็มีปริมาณวิตามินที่สูง รวมถึงสามารถใช้ของเสียจากแหล่งเพาะ เอ่อ จากแหล่งต่างๆ เพื่อใช้ในการเพาะเลี้ยงได้ ทำให้ต้นทุนมันถูกเมื่อเทียบกับการผลิตโปรตีนชนิดอื่นนะคะ ส-ส่วนข้อเสียของ Single Cell Protein เนี่ยคือ หนึ่ง ต้องเป็นเชื้อบริสุทธิ์เท่านั้น เพราะว่าเวลาเลี้ยงไปนะคะ ถ้าเกิดมีเชื้ออย่างอื่นปนมาด้วยเนี่ย จะทำให้อาจจะเกิดการสร้างสารพิษหรืออะไรขึ้นมาได้นะคะ ข้อ สอง กระบวนการผลิตมีต้นทุนสูงเมื่อเทียบกับโปรตีนแหล่งอื่น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่นะคะ คุณก็ให้กินข้าวเปลือก ให้กินฟาง เอ่อ แต่ว่า Single Cell Protein เนี่ย เราจะต้องหาสารอาหารให้มันนะคะ อ่ะ กระบวนการผลิต วิธีอื่น เช่น เป็ดเราให้กินจอกกินแหน มันก็โตและได้โปรตีนให้เรานะคะ แต่ Single Cell Protein เนี่ย เราผลิตโดยใช้ Fermenter เนาะ เพราะฉะนั้นต้นทุนมันก็เลยสูงกว่านะคะ กระบวนการผลิตมีความซับซ้อนกว่า แต่เราได้ผลผลิตปริมาณมากในเวลาที่สั้น ถ้าเทียบกับเป็ดตัวหนึ่งเราอาจจะต้องเลี้ยง หกสิบถึงเก้าสิบ วัน แต่ ถ้าเราผลิตโปรตีนในถังหมัก เราอาจจะผลิตแค่วันหรือสองวันก็ได้ผลผลิตของเราออกมาแล้วนะคะ กับข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของการนำ Single Cell Protein ไปรับประทานเป็นอาหารก็คือมันย่อยยาก มันมีบางส่วนที่เป็น cell wall กับ lipopolysaccharide นะคะ ทำให้กินเข้าไปแล้วมันอาจจะคนอาจจะเกิดอาการท้องอืดหรือไม่ย่อยได้ แล้วก็มีโปรตีนบางอย่างติดมาที่ก่อให้เกิดอาการแพ้ในคนได้นะคะ อ่ะนอกจากการผลิต single cell protein เป็นการนำไปบริโภคโดยตรงแล้วเนี่ยเราสามารถผลิตผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวเซลล์และนำไปใช้ในอุตสาหกรรมอื่นๆได้อย่างเช่นการผลิต baker's yeast ก็คือผลิต Saccharomyces ของเรานั่นเองแต่ว่าเวลา Saccharomyces นำไปใช้ในอุตสาหกรรมขนมปังเอ่อขนมอบต่างๆเนี่ยนะคะ Saccharomyces ทำหน้าที่อะไร เขาก็จะเอาแป้งผสมกับน้ำตาลแล้วก็นวดแป้งเสร็จแล้วใส่ยีสต์ลงไปในระหว่างการนวดแป้งนี้ด้วยนะคะตัวยีสต์เองพอไปเวลาไปอยู่ในแป้งนะคะเขาเรียกว่าแป้งโดเนาะอ่าพอไปอยู่ในแป้งนะคะยีสต์ก็จะทำการกินน้ำตาลที่อยู่ในแป้งนั่นเอง พอยีสต์กินน้ำตาลยีสต์ก็จะปลดปล่อยแอลกอฮอล์กับคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา คาร์บอนไดออกไซด์ตัวนี้นั่นเองที่เป็นตัวทำให้ขนมปังเราขึ้นฟูนะคะ อ่ะ อันดับที่สองผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอนไซม์นะคะก่อนอื่นมาดูก่อนว่าเอนไซม์จากจุลินทรีย์เนี่ยมันประกอบด้วย เอนไซม์สองชนิดหลักๆก็คืออันแรกนะคะเป็น endocellular enzyme หรือ intracellular enzyme ก็ได้นะคะชื่อบอกว่าอยู่ข้างในเนาะในขณะอีกที่อีกแบบนึงนะคะก็คือ extracellular enzyme extra ก็คืออยู่ข้างนอกหรือเรียกอีกอย่างนึงว่า exoenzyme ก็ได้นะคะก็ความหมายเหมือนกัน endocellular enzyme กับ endoenzyme อันเดียวกัน intracellular enzyme อันเดียวกันนะคะ extracellular enzyme exoenzyme ความหมายเดียวกันนะคะเรามาดูก่อน ที่ที่มันอยู่เป็นตัวแบ่งว่ามันจะเป็น exo หรือเป็น endo นะคะถ้าเป็น exoenzyme ถ้าเป็น exoenzyme ส่วนใหญ่นะคะมันเซลล์ผลิตในเซลล์แล้วส่งออกนอกเซลล์ให้ไปอยู่รอบๆตัวมัน exoenzyme เนาะหรือ extracellular enzyme นะคะเซลล์ผลิตเสร็จแล้วส่งออกนอกตัวมันให้ไปทำงานอยู่ข้างนอกเซลล์ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเอนไซม์ที่เป็น exoenzyme นะคะจะเป็นเอนไซม์ที่เกี่ยวกับย่อยสารแมคโครโมเลกุลให้เป็นไมโครโมเลกุลแล้วเซลล์ค่อยนำสารอาหารเหล่านั้นเนี่ยเข้าเซลล์มาใช้ต่อไปได้ อ่ะ ในขณะที่ endoenzyme นะคะ endoenzyme เนี่ยเซลล์ผลิตแล้วทำงานอยู่ภายในเซลล์ไม่ส่งออกนอกเซลล์ใดๆทั้งสิ้นนะคะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการหายใจของเซลล์นั่นเองนะคะอ่ะยกตัวอย่างเช่นอีพวก invertase asparaginase uric oxidase นะคะ อย่าง asparaginase ก็เป็นเอนไซม์ที่ใช้ในการผลิตกรดอะมิโนแอสพาราจีนเป็นต้นนะคะ ก็ผลิตและก็ทำงานอยู่ภายในเซลล์ การจะสกัดเอนไซม์แบบนี้ออกมาได้ เราก็ต้องเก็บตัวเซลล์มาก่อน แล้วก็ทำให้เซลล์แตกเพื่อให้เอนไซม์เนี่ยถูกปล่อยออกมาจากเซลล์นะคะ ถึงสามารถสกัดเอนไซม์แล้วทำให้บริสุทธิ์ได้ ในขณะที่ exoenzyme หรือ extracellular enzyme เนี่ยเป็นเอนไซม์ที่ถูกปล่อยออกมาในอาหารเลี้ยงเชื้อนะคะ พอเวลาหมักเสร็จก็แค่แยกตัวเซลล์ออกไป เอาอาหารเลี้ยงเชื้อไปทำให้เอนไซม์บริสุทธิ์ได้เลยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เอนไซม์ที่เป็น exoenzyme เนี่ย เนื่องจากมันปล่อยมาย่อยสารอาหารขนาดใหญ่ให้กลายเป็นสารอาหารขนาดเล็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยเอนไซม์ที่เป็น exoenzyme จึงถูกนำไปใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆเยอะแยะมากมาย ยกตัวอย่างเช่นพวกอุตสาหกรรมอาหาร อุตสาหกรรมนม อุตสาหกรรมยา รวมถึงอุตสาหกรรมสิ่งทอก็ได้ด้วยนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพวก exoenzyme เนี่ยจะผลิตจากพวกแบคทีเรียแกรมบวกแล้วก็เชื้อราอ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างของ microbial enzyme นะคะ อาจารย์จะพูดแค่บางอันนะคะ แต่ว่านักศึกษาเนี่ยไปไล่ดูเอานะคะว่าเอนไซม์ชนิดหนึ่งๆเนี่ยเอาไปใช้แอปพลิเคชันอะไรได้บ้าง ยกตัวอย่างเช่น amylase amylase เนี่ยเรารู้จักกันดีเนาะเป็นเอนไซม์ในน้ำลายที่เราใช้ย่อยแป้งให้กลายเป็นน้ำตาลนะคะ มันก็จะมีเอนไซม์อะไมเลสที่ผลิตจากเชื้อจุลินทรีย์ชนิดต่างๆได้หลากหลายทั้งแบคทีเรียทั้งเชื้อรานะคะ แอปพลิเคชันเอาไปใช้อะไรได้บ้าง เอาไปใช้ในอุตสาหกรรมขนมปังก็ได้นะคะนำไปใช้เป็น starch coating ก็คือเป็นเคลือบแป้งของกระดาษ ปกติกระดาษบางชนิดมีการเคลือบผิวด้วยแป้งนะคะ เขาก็ใช้เอนไซม์ตัวนี้ในอุตสาหกรรมกระดาษด้วย รวมถึงมีการเอ่อในอุตสาหกรรมสิ่งทอนะคะ มีการใช้อะไมเลสเนี่ยในการกำจัดแป้งที่เคลือบอยู่บนผ้าทำให้ผ้าเนี่ยมีลักษณะอ่อนนุ่มลงเหมาะที่จะนำไปทำอย่างอื่นต่อนะคะอ่าจริงๆมีหลายอย่างมากมาย เช่นอ่ะ protease protease เนี่ยนอกจากจะใช้ย่อยไขเอ่อย่อยโปรตีนในขนมปังแล้วนะคะ ยังทำอย่างอื่นได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่น spot remover หมายถึงว่าถ้าเอ่อมีเครื่องหนังอะไรแบบนี้นะคะ ขึ้นราหรือว่ามีสิ่งปนเปื้อนทำให้มันดูหมองไปอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ใช้เอนไซม์ตัวนี้ในการย่อยทำให้มันสะอาดขึ้นได้นะคะ รวมถึงใช้ใส่ในพวก detergent หรือผงซักฟอกทำให้เวลาซักผ้าแล้วโปรตีนหรือคราบโปรตีนที่ติดมากับผ้าเนี่ยมันถูกชะออกได้ง่ายนะคะอ่าอย่างเช่น invertase ผลิตจากยีสต์นะคะ อันนี้ใช้ในอุตสาหกรรม soft candy นะคะ อุตสาหกรรมที่ ลูกอมมันจะมีลูกอมแบบที่แข็งๆเนาะที่ต้องอมแล้วค่อยๆละลายไปกับลูกอมที่เคี้ยวได้นะคะเขาก็จะใช้ invertase เนี่ยแหละเป็นตัวไปย่อยซูโครสทำให้ลักษณะของลูกอมเนี่ยมันมีความนุ่มแล้วก็เคี้ยวได้นั่นเอง อ่าจริงๆมีอีกหลายอย่างเลยนะคะอย่างเช่นอ่ะเรนนินเป็นเอนไซม์จากเชื้อราใช้ในการตกตะกอนนมใช้ในอุตสาหกรรมการทำชีสนั่นเองจริงๆมีเยอะแยะหลากหลายมากมายนะคะ วิธีการผลิตเอนไซม์โดยจุลินทรีย์หลักๆเลยก็คือเหมือน process fermenter ทั่วไปนะคะเตรียมเชื้อเตรียมหัวเชื้อ เพิ่มปริมาณหัวเชื้อโดยใช้ seed fermenter เสร็จแล้วก็หมักใน fermenter ขนาดใหญ่นะคะทีนี้เราต้องดูว่า เอนไซม์เราอยู่ในเซลล์หรืออยู่นอกเซลล์นะคะถ้าอยู่นอกเซลล์เราก็เอาเซลล์ออกถ้าอยู่ในเซลล์เราก็เอาเซลล์ไปสกัดนะคะ ขั้นตอนหลังจากหมักเสร็จแล้วเนี่ยเอนไซม์จะมาถูกทำให้บริสุทธิ์แล้วก็ทำให้เข้มข้นรวมถึงมีการ modify สารต่างๆเข้าไปในสารละลายเอนไซม์ด้วยเพื่อให้มันคงตัวสามารถนำไปใช้ ในอุตสาหกรรมอื่นๆต่อได้นะคะก็มีการ blending คือเติมสารลงไป preservative เติมลงไปเพื่อให้เอนไซม์เนี่ยยังคงมี activity อยู่จากนั้นก็นำไปบรรจุแล้วก็นำไป ขนส่งไป ขายได้นะคะอันนี้คือจะเป็นแบบ เอนไซม์ที่อยู่ในรูปของเหลวเนาะมันก็จะมีเอนไซม์อีกแบบหนึ่งที่ใช้ในรูป ที่เป็นผงแห้งนะคะเอนไซม์ในรูปผงแห้งเนี่ยเวลาทำให้แห้งเนี่ยเขาจะใช้วิธีที่ใช้ความร้อนต่ำแล้วระเหยน้ำออกจากสารละลายเอนไซม์นะคะอาจจะใช้ lyophilize ก็ได้หรือใช้ spray dry ก็ได้นะคะแล้วก็ได้ผงของเอนไซม์ออกมาแล้วก็นำไปบรรจุและขายได้ อันนี้เป็นวิธีการผลิตเอนไซม์แบบคร่าวๆนะคะ พื้นฐานขั้นตอน step ก็จะมีคร่าวๆเหมือนกันหมดนะคะทุกเอนไซม์นะคะ